เสนอข่าวโดยสำนักข่าว INN.
วันนี้เสียชีวิตโควิด -19 ทำนิวไฮพุ่งสูงสุด 239 รายค่ะ ป่วยใหม่ 20,128 ราย หายป่วย 20,791 ราย ศูนย์ข้อมูลโควิด -19 เปิดเผยรายงานล่าสุดเกี่ยวกับสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด -19 ของประเทศไทยประจำวันอังคารที่ 17 สิงหาคม 2564 วันนี้มีผู้ติดเชื้อรายใหม่ 20,128 รายค่ะ แบ่งเป็นผู้ติดเชื้อทั่วไป 19,856 ราย ติดเชื้อในเรือนจำ 272 ราย ทำให้มีผู้ป่วยสะสม 948,442 ราย โดยสะสมเฉพาะตั้งแต่ 1 เมษายนเป็นต้นมาอยู่ที่ 919,579 ราย มีผู้เสียชีวิตวันนี้ 239 รายค่ะ เป็นสถิติการเสียชีวิตรายวันสูงสุด รวมผู้เสียชีวิตจากโควิด -19 ไปแล้ว 7,973 ราย ขณะเดียวกันวันนี้มีผู้ป่วยที่รักษาหายกลับบ้านได้ 20,791 รายค่ะ และยังเป็นสถิติการหายป่วยรายวันมากกว่าผู้ติดเชื้อรายใหม่ รวมหายป่วยกลับบ้านแล้วตอนนี้ 734,337 ราย เหลือยังคงรักษาตัวในโรงพยาบาลอีก 210,032 ราย ขณะที่คลัสเตอร์โรงงานระยองติดโควิดแล้วกว่า 300 รายค่ะ ล่าสุดยังไม่สามารถควบคุมได้หลังพนักงานกระจายตัวติดตามได้ยากนายอนันต์นาคนิยมรองผู้ว่าราชการจังหวัดระยองเปิดเผยกับสำนักข่าว INN ถึงคลัสเตอร์โรงงานแช่แข็งในอำเภอแกลงล่าสุดพบผู้ติดเชื้อโควิด -19 ไปกว่า 300 รายแล้ว จากพนักงานทั้งหมดประมาณ 1,900 รายค่ะ และยังมีพนักงานบางส่วนที่ยังไม่สามารถติดตามตัวได้เนื่องจากพนักงานส่วนมากได้เข้ามาทำงานในพื้นที่จังหวัดระยอง แต่ภูมิลำเนาอยู่จังหวัดจันทบุรี และจังหวัดระยองเป็นพื้นที่ติดต่อกับจังหวัดจันทบุรีด้วยดังนั้นทางจังหวัดจึงได้สร้างโรงพยาบาลสนามเพื่อรองรับผู้ป่วยในพื้นที่โรงงานที่บรรจุได้กว่า 500 ราย พร้อมเช่าโรงแรมให้พนักงานที่มีความเสี่ยงต่ำกักตัว และได้ทำการปิดโรงงานไปตั้งแต่วันที่ 11 ถึง 22 สิงหาคม 2564 นอกจากนี้ยังได้ดำเนินการมาตรการ Bubble and Seal อย่างเต็มรูปแบบ อีกทั้งก่อนหน้านี้พนักงานในโรงงานแห่งนี้ก็ได้ฉีดวัคซีนซีโนฟาร์มเข็มแรกเกือบครบทุกคนแล้ว อย่างไรก็ตามต้องยอมรับว่าล่าสุดยังไม่สามารถควบคุมคลัสเตอร์โรงงานนี้ได้เนื่องจากว่าพนักงานมีเป็นจำนวนมากได้แยกตัวกระจายไปทั่วพื้นที่แล้ว ปิดท้ายกันที่นายกรัฐมนตรีค่ะเตรียมประชุมครม.ผ่านระบบ Video Conference สาธารณสุขเสนอขออนุมัติงบประมาณจ่ายมัดจำวัคซีนไฟเซอร์จำนวน 20 ล้านโดส พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมวันนี้เตรียมเป็นประธานการประชุมคณะรัฐมนตรีผ่านระบบ Video Conference ค่ะจากตึกไทยคู่ฟ้าทำเนียบรัฐบาลตามมาตรการด้านสาธารณสุขในการป้องกันการระบาดโควิด -19 เหมือนเช่นเคยทางนี้สำหรับวาระการประชุมที่น่าสนใจค่ะรับทราบรายงานผลการประชุมสบคเมื่อวานนี้ถึงแนวทางการผ่อนคลายมาตรการในพื้นที่สีแดงเข้มรวมไปถึงการบริหารจัดการเตียงและการเร่งดำเนินการจัดหาวัคซีนเพิ่มเติมจะได้ทันต่อการฉีดให้กับประชาชนโดยทางกระทรวงสาธารณสุขจะเสนอขออนุมัติงบประมาณมัดจำวัคซีนไฟเซอร์จำนวน 20 ล้านโดสซึ่งคาดว่าจะส่งมาให้ไทยในช่วงสัปดาห์ที่ 3 ของเดือนกันยายนโดยอยู่ในขั้นตอนของการดำเนินการตามสัญญาพร้อมกับเสนอจะซื้อวัคซีนไฟเซอร์อีก 10 ล้านโดสหลังจากที่ประชุมสบคเมื่อวานนี้อนุมัติการจัดหาเพิ่มเติมอย่างไรก็ตามภายหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีเสร็จสิ้นค่ะนายกรัฐมนตรีก็จะมีการหารือเรื่องวัคซีนภายในห้องสีเขียวตึกไทยคู่ฟ้าทำเนียบรัฐบาลด้วยโดยมีนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนายดอนปรมัตถ์วินัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศนายสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชารองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานนายดิษทัศน์โหตรกิจเลขาธิการนายกรัฐมนตรีนายปกรณ์นิลประพันธ์เลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกานายรุ่งโรจน์รังสีโยภาสกรรมการผู้จัดการใหญ่ของ SCG และหม่อมหลวงชโยธิตกฤษดากรหัวหน้าทีมชักจูงการลงทุนจากต่างประเทศเข้าร่วมหารือในครั้งนี้ จบการเสนอข่าว 9:05 น.ค่ะ
เสนอข่าวโดยสำนักข่าว INN.